ครับนอกจากนี้นะครับนายจตุพรพรหมพันธุ์นะครับแกนนำกลุ่มนปชก็ยืนยันนะครับว่าใบสูติบัตรนะครับที่ยืนยันว่านายอภิสิทธิ์เกิดที่ประเทศอังกฤษและนำมาโชว์นั้นเป็นของจริงนะครับเพราะว่าสำนักงานกฎหมายอัมสเตอร์ดัมได้ไปคัดลอกนะครับมาจากสำนักงานทะเบียนกลางที่ประเทศอังกฤษเมื่อแปดวันที่ผ่านมานะครับ มาดูความเคลื่อนไหวของกลุ่มนปชนะครับโดยเมื่อเวลา ยี่สิบนาฬิกาที่ผ่านมานายจตุพรพรหมพันธุ์นะครับแกนนำกลุ่มนปชได้ขึ้นเวทีปราศัยนะครับที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยพร้อมนำหลักฐานสำคัญนะครับคือใบสูติบัตรของนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะนายกรัฐมนตรีนะครับแสดงให้กับกลุ่มผู้ชุมนุมบนเวทีดูครับโดยนายจตุพรระบุนะครับว่าสูติบัตรดังกล่าวสำนักงานกฎหมายอัมสเตอร์ดัมนะครับที่ดูแลคดีของกลุ่มนปช คัดสำเนามาจากสำนักงานทะเบียนกลางของประเทศอังกฤษซึ่งระบุไว้อย่างชัดเจนนะครับว่านายอภิสิทธิ์เกิดเมื่อวันที่สามสิงหาคมปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสี่ หรือว่าปีพศสองพันห้าร้อยเจ็ด และได้แจ้งเกิดนะครับเมื่อวันที่สี่สิงหาคมปีพศสองพันห้าร้อยเจ็ด โดยเกิดที่นะครับกิ่งอำเภอวิกตอเรียเมืองนิวคาสเซิลซึ่งหลักฐานสูติบัตรนี้นะครับสามารถยืนยันได้อย่างชัดเจนนะครับว่านายอภิสิทธิ์นอกจากใช้สัญชาติไทยแล้วยังมีสัญชาติอังกฤษด้วยเพราะตามที่ประเทศอังกฤษระบุไว้อย่างชัดเจนนะครับว่าบุคคลใดเกิดในประเทศอังกฤษก่อนปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบหกก็จะได้รับสัญชาติอังกฤษทันทีแต่ที่ผ่านมานะครับนายอภิสิทธิ์ไม่ยอมเปิดเผยถึงการที่ตัวนายอภิสิทธิ์ยังคงถือครองสัญชาติอังกฤษอีกทั้งยังไม่เคยแสดงใบสละสัญชาติเพื่อชี้แจงข้อสงสัยดังนั้นนะครับหากศาลอาญาระหว่างประเทศรับฟ้องคดีของคนเสื้อแดงจากเหตุการณ์สลายการชุมนุมก็จะทำให้ต้องถูกดำเนินคดีในทันทีไปฟังคำยืนยันของนายจตุพรกันครับ
แจ้งเกิดเมื่อวันที่ สี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยเจ็ด มีนายทะเบียนลงนามเป็นที่เรียบร้อยคือแจ้งเกิดหลังจากเกิดหนึ่งวัน และ นะครับสำนักงานทะเบียนกลางของประเทศอังกฤษ ได้ออกคำรับรองว่ารับรองว่าเป็นสำเนาจริงของการบันทึกในเอกสารที่รับรองแล้วของสำนักงานทะเบียนการเกิดในเขตที่ระบุข้างต้น ออกให้ที่สำนักงานทะเบียนกลาง ภายใต้สัญลักษณ์ของสำนักงานณวันที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ ปีนี้นะครับเมื่อแปดวันที่แล้วพี่น้องที่เราทั้งหลายที่ได้ไปคัดสำเนามาเลยครับพี่น้องที่เรา
นอกจากนี้นะครับนายจตุพรยังชี้ให้เห็นถึงความแตกต่างนะครับระหว่างคดีของกลุ่มนปชกับกลุ่มพันธมิตรที่ขณะนี้แกนนำนปชทั้งเจ็ดคนเข้ามอบตัวแต่ไม่ได้รับการประกันตัวส่วนกลุ่มพันธมิตรนะครับแม้จะถูกออกหมายจับแต่ก็ได้รับการประกันตัวในเวลาอันรวดเร็วซึ่งแสดงให้เห็นถึงความไม่ยุติธรรมนะครับกับกลุ่มคนเสื้อแดง มาดูบรรยากาศสดการชุมนุมของกลุ่มของกลุ่มนปชกันขณะนี้นะครับแม้ว่าขณะนี้จะผ่านมากว่าหนึ่งชั่วโมงแล้วนะครับแต่ว่านายจตุพรพรหมพันธุ์แกนนำของกลุ่มนปชนะครับก็ยังคงปักหลักนะครับปราศัยอยู่บนเวทีนะครับโดยเนื้อหาสาระของการปราศัยนะครับนอกจากจะมีการชี้แจงเรื่องของใบสูติบัตรของนายอภิสิทธิ์รวมถึงการเปรียบเทียบระหว่างคดีของกลุ่มคนเสื้อแดงกับกลุ่มพันธมิตรแล้วนะครับยังมีการชี้ให้เห็นนะครับถึงปัญหาของเศรษฐกิจโดยเฉพาะเรื่องของการชั่งไข่ไก่นะครับที่ชั่งเป็นกิโลขายแล้วก็การขาดแคลนน้ำมันปาล์มนะครับที่ทำให้ประชาชนได้รับความเดือดร้อนในเวลานี้โดยชี้นะครับว่าเป็นความผิดพลาดของรัฐบาลในการช่วยเหลือประชาชนครับ ทั้งนี้นะครับคงจะต้องมาติดตามท่าทีนะครับในส่วนของแกนนำนปชที่ก่อนหน้านี้ได้มีการออกมายืนยันนะครับว่าในวันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์นี้นะครับที่ทางด้านของศาลอาญาจะมีการนัดไต่สวนนะครับคำอุทธรณ์นะครับที่จะยื่นขอประกันตัวแกนนำกลุ่มนปชทั้งเจ็ดคนว่าจะออกมาอย่างไรซึ่งนายจตุพรยืนยันนะครับว่าไม่ว่าผลจะออกมาอย่างไรจะเป็นทิศทางในการชุมนุมใหญ่ของกลุ่มนปชต่อไปและนี่ก็คือความเคลื่อนไหวของกลุ่มนปชที่เกิดขึ้นจนถึงเวลานี้ครับ